สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของ การใช้ปิ๊กนะครับนี่ก็คือตัวนี้ ผมอยากจะบอกนักกีต้าร์มือใหม่ทุกคนที่เล่นกีต้าร์โปร่งนะครับ ถ้ามันไม่เหลือบ่ากว่าแรงนักเนี่ย ฝึกการใช้งานปิ๊กเถอะครับอย่ามองข้าม คลิปนี้อาจจะมีบางคนถ้าฟังแล้วอาจจะดูไม่เข้าหูนะครับผมต้องรีบออกตัวไว้ก่อน ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาบอกว่าการเล่นกีตาร์เนี่ยมันจะต้องใช้ปิ๊กเท่านั้น นะฮะ ไม่ได้บอกว่าถ้าคนไหนไม่ใช้ปิ๊กเนี่ยก็คงไม่ดีหรอกอ่าพวกที่ไม่ใช้ปิ๊กเนี่ยมัน มันคงมาเทียบกับคนใช้ปิ๊กเนี่ยฝีมือมันน่าจะโน่นนี่นั่นอะไรเนี่ยมันไม่ใช่การเปรียบเทียบนะฮะทุกคน ผมตั้งหัวข้อคลิปมาว่าถ้าคุณเล่นกีตาร์โปร่งเนี่ยคุณใช้ปิ๊กเถอะครับเนี่ยหมายความว่า ในรูปแบบของการเล่นกีตาร์โปร่งเนี่ย มันสามารถที่จะต่อยอดวิธีการเล่นให้มันหลากหลายให้มันกว้างขึ้น โดยใช้ไอ้เจ้าปิ๊กตัวนี้นะครับทุกคน อาจจะมีเพื่อนๆนะครับที่อาจจะหาข้อมูลมาขัดแย้งผมว่าเอ้าแล้ว ทำไมนักกีตาร์คนนั้นไม่เห็นเขาใช้ปิ๊ก อ่าโดยเฉพาะนักกีตาร์คลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยสายเอ็นนะฮะ ก็แน่นอนนะครับว่า สายเอ็นกับสายโลหะคำว่ากีตาร์โปร่งในที่นี้เนี่ยผมพูดถึง กีตาร์โปร่งแบบสายโลหะแบบนี้นะครับสายที่ทำจากเหล็กนะฮะ จากโลหะชนิดไหนก็แล้วแต่เนี่ย กับสายกีตาร์โปร่งกับกีตาร์โปร่งที่เป็นกีตาร์คลาสสิกตัวเล็กกว่านี้นะฮะสายเอ็นที่เขาเล่นแบบลักษณะประมาณนี้เนี่ย อันนั้นมันไม่เหมาะกับการที่ดีดปิ๊กลงไปนะครับกวาดปิ๊กลงไปเนี่ย เวลาจะดีดเอาจริงๆต่อให้การตีคอร์ดมันก็ไม่เหมาะครับกีตาร์คลาสสิกเนี่ยมันเหมาะกับการเล่นทีละโน้ต ดังนั้นเขาก็เลยเล่นในรูปแบบใช้ใช้นิ้วในการเล่นเป็นหลักนะครับแล้วก็จะเป็นการเล่นโดยที่ ส่วนใหญ่นะครับอาจจะไม่มีคนร้องจะเน้นแบบว่าการบรรเลงโชว์เดียว อ่าไม่ว่าคุณจะเกาแบบไหนก็ตามหรือว่าจะเป็นแบบโซโล่ อะไรประมาณนี้ เขาก็จะเล่นในรูปแบบนั้น แต่ผมเชื่อนะครับว่านักกีตาร์ที่เขาเล่นกีตาร์คลาสสิกเก่งๆหรือเขาจะเล่นกีตาร์โปร่งเก่งๆโดยที่ว่า เขาอาจจะเล่นแค่นิ้วเป็นหลักไม่ว่าเขาจะเกาสายโซโล่ก็แล้วแต่เนี่ย ผมเชื่อว่าเขาใช้ปิ๊กเป็นครับแล้วเขาใช้ปิ๊กได้คล่อง เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าถ้าคนที่ใช้นิ้วในการไล่ในการไล่ไล่โน้ตนะครับอ่าในการไล่สเกลโซโล่ในการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะต้องมีความชำนาญในเรื่องของจังหวะความชำนาญในเรื่องของทักษะการเล่นพอพอตัวอยู่แล้วนะฮะแต่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นเขาเนี่ย อัดคลิปที่แบบว่าเขาใช้ปิ๊กในการเล่นเฉยๆอ่านะฮะแล้วทำไม เล่นกีตาร์โปร่งสายเหล็กเนี่ย โดยเฉพาะสายตีคอร์ดบางคนอาจจะมองว่า ปิ๊กมันอาจจะมีประโยชน์แค่การโซโล่อย่างเดียว อ่าเล่นแบบนี้อันนี้เรียกว่าโซโล่ คือถ้าเล่นด้วยความเร็วสูงเนี่ยปิ๊กมันอาจจะคล่องตัวกว่ากว่าการเล่นโดยนิ้วใช่ไหมอะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะแต่ พอยหลักที่ผมอยากจะให้นักกีตาร์มือใหม่ใช้ปิ๊กเนี่ยเพราะว่าเรื่องของการตีคอร์ดฮะ มันตีคอร์ดได้มัน ได้มันกว่ากว่านิ้วอันนี้อันแรกครับมันตีคอร์ดได้มันกว่า ไม่ว่าจะเป็นตีตีคอร์ดเพลงจังหวะกลางๆหรือว่าจังหวะเร็วขึ้นไปเงี้ย อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่เกิดมาจากปิ๊กนะครับเสียงฉิบฉับฉิบฉับ ถามว่ามือทำได้ไหมทำได้ฮะ แต่ ซาวกีตาร์ที่ตีคอร์ดด้วยนิ้วด้วยด้วยนิ้วด้วยมือเนี่ยมันจะมีความทึบครับ มันจะมีความทึบ มันจะฟังดูไม่กระชับฮะ เดี๋ยวผมจะลองตีคอร์ด A minor ให้ดูนะฮะอย่างเงี้ย คือย่านเบสจะมาเยอะครับเสียงจะไม่กระชับเท่าไหร่แต่แต่ผมผมตีด้วยปิ๊กแต่ต้องเป็นปิ๊กบางนะครับอย่าง Fender ตัวนี้ก็น่าจะประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า เห็นไหมฮะเสียงมันจะใสกว่า อ่าเสียงมันจะมันจะดูใสดูกังวานดู ชัดเจนเป็นเม็ดมากกว่านะครับ ดังนั้นมือเนี่ยมันก็เลยเหมาะกับการที่จะเล่นเกาสายฮะนิ้วเนี่ย อ่าหรืออาจจะเป็นลูกโซโล่แบบจังหวะแบบไม่เร็วมากเล่นแบบช้าๆ อะไรประมาณนี้ถ้าเอามาเอามาตีคอร์ดเมื่อไหร่มันมันมันจะดูแบบว่าเสียงมัน ไม่ไม่สดใสสักเท่าไหร่นี่คือมุมมองของผมที่มองเข้าไปนะครับทุกคนก็น่าจะน่าจะได้ฟังนะครับไม่รู้ว่าฟังฟังชัดเจนกันไหมแล้วก็ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่เจอมาเลยนะฮะ การตีคอร์ดโดยใช้มือเนี่ยฮะโดยใช้เล็บเนี่ยลักษณะการตีเนี่ยช่วงเล็บมันจะไปไป ไปเสียดสีกับส่วนของสายกีตาร์ตรงเนี้ย คือถ้าตีเล่นขำๆสักเพลงสองเพลงนะครับไม่เกินห้านาทีสิบนาทีอยู่ในห้องคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ เล่นเบาๆไปเงี้ยนะฮะแต่เมื่อไหร่ที่อาจจะต้องไปเล่นในงานปาร์ตี้ในวงเล่าบ้างหรือว่าเล่นแจมกับเพื่อนเป็นชั่วโมงชั่วโมงเงี้ย คนรู้จักของผมเมื่อก่อนฮะ ใส่ซะเต็มเลยฮะทีนี้เล็บบาง เล็บบางครับแล้วมีอาการเจ็บฮะ มันจะไม่บางได้ยังไงฮะนี่คือเหล็กเต็มๆโดยเฉพาะสายสาม สี่ ห้า หกเนี่ยเป็นสายเกลียวเนี่ยมัน กวาดลงไปอย่างเงี้ย แล้วบางบางทีมันมันมันสนุกไง ใส่แบบจัดเต็มที่เลย มาดูเนี่ยดำไปหมดเลยฮะตรงนี้ถ้าถ้าสายกีตาร์มันเก่านะเออแถวๆนี้มันมีสนิมเนี่ยดำไปหมดแต่ไอ้ดำไม่ดำนะมันมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรหรอกประเด็นสำคัญก็คือเล็บมันจะบางแล้วมันจะเจ็บ นี่แหละตรงตรงนี้แหละฮะมันมันมันสำคัญ ดังนั้น การเล่นด้วยทั้งนิ้วทั้งปิ๊กเนี่ยมันมันก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าวิธีการที่มันแตกต่างกันนะครับ ซึ่งผมบอกตามตรงนะผมไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสแค่ ถ้าเล่นปิ๊กก็ปิ๊กอย่างเดียวไม่ยอมเอานิ้วเล่นเลยหรือถ้าเล่นนิ้วก็จะไปบอกว่า ฉันคงไม่เล่นปิ๊กหรอกเพราะว่าปิ๊กมันเสียงมันแข็งมันไม่เป็นธรรมชาติ อืมอย่าง การ เล่นแบบในลักษณะของการจะต้องอาศัยการตบนะฮะอย่างเงี้ยบางอย่างเพลงแนวใหม่ๆ อย่างเงี้ย อันนี้มันมันก็อาจจะเหมาะกับการที่ใช้นิ้วแล้วก็มีการดีดลงบ้างนะฮะสลับกันไป อ่าแต่แต่การดีดในลักษณะนี้มันจะไปดีดโดยโดยนิ้วโป้งกวาดลงไปอย่างเงี้ย เนี่ยใช่ไหม แล้วก็จะมีการเคาะแทน การเคาะเข้าเข้ามา เนี่ย หรือจะเป็นการโซโล่หรือจะเป็นการเกาสายเนี่ยอันนี้ก็ขอให้มันเป็นในส่วนของนิ้วของมือนะฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจะต้องตีคอร์ดโดยเฉพาะย้ำเลยนะฮะโดยเฉพาะคอร์ดที่แบบโดยเฉพาะในเพลงที่มันเป็นจังหวะเร็วๆหน่อยตีแบบมันๆหน่อยเนี่ย อันนี้มันมันมันเกิดกับหลายคนนะครับกับเคสที่ผมเจอมาเพื่อนผมคนรู้จักผมเนี่ยสองสามคนนะครับที่เห็นว่าเล่นไปเป็นชั่วโมงแล้วเจ็บมือเพราะไม่ได้ใช้ปิ๊กนะดังนั้นก็อยากให้ทุกคน ฝึกใช้ปิ๊กควบคู่กับการใช้นิ้วในการเล่นไปด้วยนะครับให้เริ่มต้นจากปิ๊กบางๆนะ บางขนาดไหนประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ประมาณนี้กำลังดีครับมันมันมันจะได้ ใส่กลางวันหน่อยแล้วเลือกปิ๊กให้มัน หนาๆเออไม่ใช่ขออภัยให้มันขนาดใหญ่นะฮะ อันนี้ก็เป็นขนาดมาตรฐานแต่มีใหญ่กว่านี้ครับทำไมถึงให้เลือกใหญ่ฮะ มือใหม่ที่หัดใช้ปิ๊กเนี่ยอาจจะทำปิ๊กหลุดมือง่าย สองก็คือปิ๊กใหญ่เนี่ยมันก็จะเวลาเรากวาดลงไปมันจะโดนเนื้อปิ๊กแบบเต็มๆเลยใช่ไหมฮะมันมันมันจะไม่มาโดนตรงเล็บตรงอะไรเรา โอกาสที่จะหลุดมือมันน้อยแล้วก็โอกาสที่มันจะโดนสายเยอะเนี่ยมันก็จะเพิ่มความย่านเสียงที่มันครอบคลุม อ่านะฮะมันจะเพิ่มย่านเสียงที่มันครอบคลุม แล้วถ้าคุณเล่นได้เก่งในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยบางทีคุณอาจจะเล่นทั้งปิ๊กและก็นิ้วเนี่ยผสมกันก็ได้ อย่างเช่นเราเรียกว่าเป็นเทคนิคการเล่น hybrid picking อะไรประมาณนั้น เห็นไหมเออก็จะมีเสียงปิ๊กอาจจะดีดสลับกับการเกี่ยวนิ้วขึ้นมาโดยนิ้วที่เหลืออยู่ก็คือนิ้ว กลาง กับนิ้วนางนะฮะส่วนชี้กับโป้งก็จับปิ๊ก อะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะครับนี่ก็คือข้อแนะนำในเรื่องของ การเล่นกีต้าร์โปร่งนะครับอย่าละเลยในตอนแรกนะครับฝึกทั้งนิ้วฝึกทั้งปิ๊กไปพร้อมกันเนาะ